อดไม่อยากอันนี้คือบ้านของแม่ดานะคะ มีบ้านสอง นิดนึงแล้วแม่ดาเราจะกินมะละกอจากต้นนู้นได้ยังไง ที่ <laughs> อยู่บนปลายไผ่
ต้องตัดไม้ไผ่สุดลำล่ะค่ะ
โอ้โห
ไม้สร้างไผ่นะคะ
ตัดไม้ไผ่จนสุดลำเลยแล้วก็เอาขึ้นไปสอย
ใส่มะละกอ
สอยมะละกอต้นโน้นที่อยู่บนปลายไผ่คุณลุงไม่ดูเหรอ
ฮะ
สูงมากเลยเป็น นู่นถ้า ถาม
สูงนู่นนู่นนู่น
เห็นไหมนั่น
นู่น
อยู่บนปลายไผ่นู่น
โอ้บอกดกเลย
นั่นแหละถือว่าสูงขนาดนี้เราจะกินเขาได้ยังไง <laughs> จะทำยังไงจะได้กินเขา
นี่อันนี้ต้นที่ต่ำๆนี่
โอ้โห นี่มาดูมุมนี้นะคะ
ครับครับติด
นอกจากมุมโน้นแล้วตอนนี้มีต้นชมพู่ด้วย
ที่บ้าน
ถึงแม้ว่าตอนนี้มันไม่มีลูกแต่มีดอกนะคะ
แล้วก็ไปปลูกที่สวน มีมะขามหวานมีพวกอะไรพวกไว้พวกอะไร
อันนี้ก็มีมะม่วงด้วยนะคะ
ปลูก ตามสวนยาง
แล้วก็มีมะขาม มะขามหวานไหมคะคุณพ่อ มะขามหวานไหม
ตามหวาน
โอ้
สวนยาง มันหลายสวนสวนอยู่ภาคที่ในลูกใต้กันไข่
เห็นไหมคะ มีต้นมะขามหวาน มีมะม่วงด้วย แล้วก็มีชมพู่ด้วย
แต่ละแปลง
โอ้โห
ก็แปลง อันนี้หา
นี่ก็คือสวนแม่ดากกอกนะคะที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
หาแปดแปลงหาไรแปลงแปดไร สองแปลงแปลงละหา
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ